ตอนที่ 274 เครื่อง POS คนละเครื่อง หยูชิงโกรธจนหน้าแดงกำลำลงมาถึงบริเวณคอเมื่อเขานึงบางอย่างขึ้นได้เขาก็กลอกตาและหันศีรษะไปทันทีพลางตะโกนบอกผู้กำกับว่าลุงผู้กำกับพวกเขาพกเงินมาครับ เพราะในกฎได้กำหนดเอาไว้ว่าห้ามพกเงินของตัวเองมาไม่อย่างนั้นจะถือว่าเป็นการโกง โจโจตกใจเธอไม่คิดว่าเขาจะระยางอายถึงขนาดนี้เมื่อเถียงไม่ชนะก็ฟ้องเลยหรือเธอโมโหขึ้นมาทันทีก่อนจะกำกระเป๋าไว้แน่นศีรษะน้อยๆก็หดเข้าไปหลบด้านหลังของฉินเอ๋อทันทีก่อนจะรีบซ่อนเงินเอาไว้ ในตอนแรกนั้นเธอตั้งใจว่าจะซ่อนมันไว้ในกระเป๋าแต่ก็กลัวว่าจะถูกค้นเจอง่ายเกินไป ทันใดนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าอูตงเฟิงเคยเอาเงินซ่อนไว้ที่พื้นด้านในรองเท้าของรองเท้าเธอจึงทำตามวิธีนั้นทันทีเธอรีบยัดเงินเข้าไปในรองเท้าจากนั้นสีหน้าของเธอก็ดูร่าเริงขึ้นมาทันที ทีนี้คงจะหาไม่เจอแล้วล่ะนะ เรื่องการซ่อนเงินเธอต้องเรียนรู้จากผู้ชาย ตากล้องที่อยู่อีกข้างๆก็ยิ้มที่มุมปากพลางส่ายศีรษะอย่างระอานี่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดต่างก็รู้สึกขบขันกันใหญ่ นี่มันคือการขโมยแบบไม่ลืมหูลืมตาชัดๆ555ผู้กำกับฉันจะบอกคุณว่าโจโจซ่อนเงินไว้ในรองเท้า วิธีนี้ดูคุ้นๆเหมือนที่แฟนของฉันเคยทำเลย555โจโจยังไม่รู้ว่าการกระทำของเธอได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าผู้ชมไปหมดแล้วเธอยังคงยื่นกระเป๋าออกไปให้ผู้กำกับตรวจสอบอย่างภูมิใจอยู่เลย บังเอิญว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มถ่ายรายการอย่างเป็นทางการพอดีและของก็กำลังจะถูกยึดผู้กำกับจึงรับกระเป๋าใบเล็กๆของเธอเข้ามาและสั่งให้ทีมงานนำตะกร้ามาหนึ่งใบจากนั้นก็เริ่มหยิบของในนั้นออกมาวาง ขณะนั้นเขาได้หยิบแอปเปิลออกมา8ลูกสาลี่7ลูกแผ่นแป้งอบม้วน6ชิ้นแป้งทอดไส้หมู5ชิ้นและถั่วถุงใหญ่อีก1ถุงในนั้นยังกระทั่งมีข้าวปั้นที่มีรอยกัดแล้วอยู่ด้วยนั่นคือของที่เหลือจากโจโจทานเมื่อตอนที่อยู่บนรถ และยังมียันที่หน้าตาประหลาดประหลาดปากกาชาติรวมถึงเข็มทิศหลัวผานแผ่นดูดวง8ทิศขวดลายครามและโหลหลายประเภทกระทั่งมีดาบไม้ท่ออีก1เล่มและเครื่อง POS อีก1เครื่อง ผู้กำกับถึงกับตกตะลึงนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่สิกระเป๋าใบแค่นี้ใส่ของขนาดนี้ได้อย่างไรเธอยัดดาบที่ยาวขนาดนั้นเข้าไปอย่างไร เมื่อเห็นดังนั้นเสี่ยวหลานก็เดินเข้าขวางกล้องอย่างนิ่งเฉยก่อนจะพูดขึ้นว่าโจโจหนูเอาดาบพับได้มาด้วยทำไมห้ามเอาออกมาและชี้ไปทางเพื่อนคนอื่นนะ ขณะที่พูดเธอก็ยัดดาบเล่มนั้นกลับเข้าไปและมองไปยังผู้กำกับไม่เป็นไรใช่ไหม ผู้กำกับพยักหน้าอืมนอกจากของกินทุกอย่างสามารถใส่เข้าไปได้ สิ่งของอื่นๆเพียงดูก็รู้ว่าเป็นแค่ของเก่าๆคงไม่ต่างจากดาบไม้ท้อเล่มนั้นเท่าไหร่นักเป็นแค่ของเล่นเด็กเพราะเธอคือเด็กของตระกูลฉินจึงไม่ต้องเข้มงวดอะไรมากนัก โจโจคิดว่าเธอรอดแล้วจึงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกทันใดนั้นเองผู้กำกับก็ยิ้มพลางพูดขึ้นว่าโจโจไหนหนูถอดรองเท้าหน่อยสิ โจโจตกตะลึงในทันทีเธอยืนนิ่งไม่กล้าขยับ เขารู้ได้อย่างไรกันนะ ตากล้องก็รีบแพนกล้องไปที่หน้าของเธออย่างว่องไวสีหน้าของโจโจถูกซูมเข้าเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจน จากนั้นความคิดเห็นก็เต็มไปด้วยข้อความ555ลอยขึ้นมาราวกับหากระสุน บนหน้าจอโทรทัศน์คุณย่าฉินก็เอนตัวพร้อมกับหัวเราะออกมา ส่วนฉินเลี่ยก็กุมขมับตัวเองอย่างระอาความผิดหวังฉายชัดในแววตาของเขา ลูกสาวคนนี้ช่างซื่อบื้อจริง ฮ่าฮ่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ชำเลืองมองไปยังคนที่ถ่ายทอดยีนนี้ให้กับโจโจพลางรู้สึกเย้ยหยันในใจ เย่หลิงเฟิงรีบส่งข้อความหาเฉินต้าอย่างไม่พอใจทันที ตรวจสอบไอ้คนแซ่อยู่ให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฮือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆคิดว่าคงไม่ใช่คนดีอะไรหรอก จะรังแกลูกสาวของเขาใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็มาดูกันว่าจะมีความสามารถพอหรือเปล่า อีกด้านหนึ่งโจโจค่อยๆหยิบเงินออกมาจากรองเท้าและยื่นให้ผู้กำกับอย่างเสียดายขณะที่ผู้กำกับจะรับมันมาหนูน้อยก็ยังคงจับไว้แน่นนิ่งอยู่อย่างนั้นครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็ยอมปล่อยมือ เธอเม้มริมฝีปากเล็กๆของเธอก่อนจะซบเข้าไปในอ้อมแขนของเสี่ยวหลานด้วยท่าทางที่ปวดใจ ไม่มีเงินอีกแล้วเธอเจ็บใจจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นหนูน้อยเป็นแบบนี้เสี่ยวหลานก็อดไม่ได้ที่จะมีรอยยิ้มผ่านสายตาของเธอเธอจับไปที่แก้มอ้วนๆของหนูน้อยก่อนจะพูดว่าไม่เป็นไรรอถ่ายทำเสร็จพรุ่งนี้ก็ได้คืนแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาของโจโจก็เป็นประกาย จริงหรือคะ เธอมองไปยังผู้กำกับอย่างรอคอยคำตอบเมื่อเห็นผู้กำกับพยักหน้าหนูน้อยจึงยิ้มจนตาหยีคุณลุงผู้กำกับเป็นคนดีจริงๆเลย ผู้กำกับที่มีฉายาแสบและร้ายสุดในวงการ เขายืดอกอย่างภูมิใจ ก่อนจะชมหนูน้อยว่าหนูน้อยเธอช่างมีสายตาที่เฉียบคมจริงๆหลังจากนั้นเขาก็แสดงบทบาทของคนดีออกมาโดยเริ่มเปิดค้นกระเป๋าของทุกคนอย่างยุติธรรม เขาค้นขนมและเงินที่ซ่อนเอาไว้ออกมาจนหมด จากนั้นเขาก็ได้รู้ว่าไม่เพียงแต่โจโจเท่านั้นที่ซ่อนเงินเอาไว้แม้แต่ลู่เหยียนวี่ที่ดูใสซื่อก็ยังซ่อนเงินเอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียวกระทั่งยังค้นเจอเงิน100หยวนในทรงผมของเขาด้วย โจโจก็ลูบไปที่ทรงผมเรียกโชคลาภของตัวเองเช่นกันใช่แล้วทำไมถึงลืมซ่อนที่นี่ไปได้ล่ะ ลืมไปเสียสนิทเลย แต่ว่าแม้จะซ่อนได้ดีแค่ไหนทีมงานก็สามารถค้นจนเจออยู่ดีและวิธีซ่อนเงินหลายรูปแบบที่แหวกแนวก็ทำเอาผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดหัวเราะจนท้องแข็ง เมื่อรู้ว่าตอนจบจะคืนเงินให้ฉินเอ๋อก็ยอมเอาเงินที่ตนเพิ่งได้มา100หยวนยื่นให้พวกเขาไป ผู้กำกับมองไปที่กระเป๋าของเขามันดูเรียบง่ายมากและของในนั้นก็ไม่ได้เยอะเท่าของโจโจ มีเพียงปากกาหนึ่งแท่งสมุดเช็คหนึ่งเล่มและถุงพลาสติกที่แม่ค้าในตลาดใช้กันหนึ่งปึกและเครื่อง POS อีกหนึ่งเครื่อง เมื่อมองไปที่ของเหล่านั้นผู้กำกับก็ชำเลืองมองเขาอย่างงุนงงก่อนจะมองไปยังโจโจ เด็กสองคนนี้มาที่นี่เพื่อมาหาเงินหรืออย่างไรทำไมถึงมีเครื่อง POS คนละเครื่องเลยล่ะ พวกเขาคิดผิดแล้วเพราะสถานที่นี้เงินคือสิ่งที่หายากที่สุด หลังจากที่ยึดของทั้งหมดของผู้เข้าร่วมเกมเสร็จผู้กำกับก็กระแอมออกมาเบาๆจากนั้นก็เริ่มแสดงตัวตนที่โหดร้ายของเขาออกมาพร้อมกับยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดขึ้นว่าเนื่องด้วยตอนนี้เราเน้นเรื่องครอบครัวจึงต้องมีคนเพิ่มขึ้นมาเราจึงจะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้ทางรายการของเรานั้นใจดีอยู่แล้วโดยจะเพิ่มให้ทุกครอบครัวครอบครัวละ5หยวน ผู้ชมต่างก็ยิ้มที่มุมปากแค่5หยวนแต่เขากลับพูดราวกับ50,000เสียได้ขังใจกว้างจริงๆชีเยี่ยนก็ดอกพลางพูดอย่างเย้ยหยันว่าให้เงินเพิ่มแค่5หยวนในเวลาตั้ง1วันมันจะพอหรือเปล่า ผู้กำกับแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินและไม่ได้สนใจเขาด้วยกลับกันเขายังกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าหากใช้กันประหยัดประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้แล้วครับเงิน5หยวนซื้อหมั่นโถซื้อผักได้ตั้งหลายอย่างเลย เมื่อพูดถึงหมั่นโถสายตาของทุกคนต่างก็มองไปยังเสี่ยวหลานและฉินเยี่ยนอีกครั้งทุกคนต่างก็เม้มริมฝีปากเพื่อกลั้นหัวเราะเอาไว้ ภาพคู่ของสองสามีภรรยาที่กำลังนั่งกินหมั่นโถนั้นมันช่างตลกจริง ฮ่าฮ่า ฉินเยี่ยนตะคอกออกมาเบาๆครั้งนี้เราจะไม่กินหมั่นโถอีกแล้ว เพราะพวกเขาคงจะได้กินแต่ลมแน่ๆช่วยไม่ได้เพราะตอนนี้มีโจโจที่กินจุอยู่ด้วยยังคิดจะได้กินหมั่นโถอยู่อีกหรืออย่าฝันให้มากนักเลย โจโจไม่เข้าใจที่ลูกสามกำลังบ่นเกี่ยวกับเธอหนูน้อยมองไปที่ผู้กำกับอย่างกระตือรือร้นและดวงตาของเธอก็เป็นประกายแวววาว ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่รู้ถึงความเลวร้ายของโลกใบนี้ เมื่อผู้กำกับสังเกตเห็นท่าทางของเธอเขาจึงพยักหน้าอย่างพอใจ หลังจากนี้เธอก็จะยิ้มไม่ออกแล้ว และนี่ก็ความหมายที่แท้จริงของรายการนี้ ทันทีที่เขายกมือขึ้นก็ได้มีทีมงานนำซองบางอย่างออกมาพร้อมกับเปิดเพลงประกอบซึ่งดูอลังการมากและสีหน้าของเขาก็ดูจริงจังมากเช่นกันเมื่อเขาเปิดมันออกมาก็พบว่ามีเงินอยู่ข้างในนั้น15หยวน ทีมงานรายการนี้เล่นใหญ่จริง ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามทุกคนก็ยังเก็บเงินเอาไว้เป็นอย่างดี ราวกับว่ามันคือเงินก้อนสุดท้ายของชีวิต เสี่ยวหลานยื่นเงินให้กับโจโจทันทีที่เธอรับมันมาหนูน้อยผู้ชื่นชอบเงินอยู่แล้วจึงยิ้มอย่างมีความสุข ส่วนทางผู้กำกับก็ยิ้มด้วยเช่นกันถ้าอย่างนั้นผมขอประกาศว่าหนึ่งวันที่สวยงามได้เริ่มขึ้นแล้ว ผมหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ทานอาหารอย่างเต็มอิ่มนะครับ โจโจรับซองใส่เงินพลางพยักหน้าซ้ำๆต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว พร้อมกับหันไปมองที่ฉินเอ๋อจากนั้นสองพี่น้องก็ยิ้มอย่างรู้ใจสมกับที่เป็นคนชอบเงินจริง ฮ่าฮ่า เงินของเรากำลังจะมาแล้ว